น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาฝากครับหัวหน้าเพิ่นมาเบิ่งวิธีการถอดหางเทรลเลอร์ครับ ดับแรกถอด สายไฮดรอลิกสายลมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอาจารย์ใหญ่เพิ่นสิถอดหางเทรลเลอร์ให้เบิ่ง ใส่ได้แล้วบ่ มันขึ้นแล้วเด้อสัญญาณมาเนี่ยนั่น หมุนขาสร้างลงครับ
เป็นยังครับเคลื่อนว่าขาสร้างครับ
<laughs> ช่วงนี้ก็อยากเศร้าเนี่ยจังหน่อยนะครับ <laughs> กำลังมาสิเมื่อเขาเอิ้นมาใส่อีก หมุนขาสร้างค้ำไว้ ค้ำไว้หลายบ่ให้มันลอยบ่เนี่ย
ประมาณเส้นครับประมาณเส้นครับ
โอ้ให้มันลอยนี่ให้มันลอยขึ้นเส้นหนึ่ง
ซ้ำห้องมองทะลุนี่นะครับ
ซ้ำเขาแนมเห็นเนาะ ข่อยบ่เคยถอดจักเทื่อเลยเนี่ย อีหลีเด้ แต่ว่า คันซั่นข่อยว่าสิบอกว่าขับรถเทรลเลอร์บ่เป็นว่าเพราะข่อยบ่เคยขับอีหลีเนาะเคย ขับรถสมจิตเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถอดหางนี่ข่อยบ่เคยเด้นี่ ก็ว่าสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนำว่าวิธีถอดหางเทรลเลอร์เป็นแนวใด ตัวหมุนนี่มันเป็นเฟืองบ่คือเป็นไฮดรอลิก
เครื่องครับเครื่อง
โอ้ มันเป็นล็อกดึงออกมาก่อนบ่
สองล็อกครับแบบทดครับทดตัวนักตัวเบานะ
โอ้
เอาจะมีสะกอนมาไปดึงสลักสะกอนในบาท
แต่ละสลักอยู่ทางใดล่ะบาด สลักอยู่ทางฝั่งขวา ตามมาเบิ่งครับ เดี๋ยวลูกพี่มันสิพา ถอดหางเทรลเลอร์ โอ้สลัก โอ้สลักดึงสลักตัวนั้น สลักตัวน้อยแล้วก็ดึง ตัวใหญ่ ออกแล้วบาน <laughs> บ่ออก
โคตรเรียกต้องไปเอา
มันยังกดอยู่วะ
บอล ครับ แต่ว่ามันโคตรนาทีนี้ธรรมดามันง่าย
โอ้ มันขดมันขดลูกพี่ว่ามันขด
ต้องดึงไม่ค่อยเลยคอยดึง
ให้ค่อยดึงว่ะ
เดี๋ยวเอา
โอ้ ขดแล้วมันงัดกันไว้เนาะ
ครับ เดี๋ยวไปทางตัวนั้นมาเลย
ไป ตั้งกล้องไว้จักเสียนบ่เห็นดอกเนาะ แล้วดึงให้ลูกพี่ก่อน
ถึงว่า โอ้ดึงมาทางหน้าเลย
ดึงมาทางหน้าเลยบ่
ปล่อยพอ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ตัวหักคอ
เรียบร้อยไปเนี่ย เฮ้ยแนวคนบ่เคยเนาะ ดึงสลักเรียบร้อยแล้ว ตัวดึงมันคดมันดึงอย่างแน่แล้ววะ
แล้วก็ไปมุดเองบาด
มาหมุนขึ้นนั่น สลักแล้วมาหมุนขึ้นอีก
เดี๋ยวออกแล้วครับในบัตร
ขยับแล้ว
โอ้แล้วนี่เอาซองสามารถซองซ่อนนะง่ายๆซะ
โอ้ เห็นมันเป็นช่อง ซ้ำแนมเห็น เดินออกได้บ่บาดเนี่ย
เมียนครับ เราเกียร์นาเด้อครับบอกจะว่าเขาเกียร์ถอย
เรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นสิย้ายหางไปย้ายหางว่าซั่นเอา ไปเดินออกเดินออก แต่ว่าเน็ตน่ะมันใส่ได้อยู่เจ้าไปจำกัด ไว้เนาะ ต่อมือน่ะเจ้าใส่กิกเดียวเท่านั้นมันเบิดเจ้าก็ใส่บ่ได้เลย เป็นรถ อยู่ดีครับ อยู่ดี350ขาตั้งลงเรียบร้อยครับเดินออกเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ